วันนี้กิ๊ฟช้อปเข้าใหม่นะคะ เราก็พามาดูแบบเร็วๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบนะคะ ขายตัวละนะคะ ตัวละ 20 บาทนะคะ จะเป็นกิ๊ฟสปริงค่ะ มีทั้งสีกรมสีขาวสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเงินนะคะ จะเป็นโบตัวใหญ่ค่ะ แต่มันจะเป็นทั้งผ้าแบบงานเกาหลีแล้วก็ผ้าอะไรแบบเงาๆนะคะ อันนี้เป็นแบบเกาหลี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คนละเนื้อผ้านะคะ นี่ตัวใหญ่ติดข้างหลังนะคะ มัดแล้วก็ติด อันนี้ก็มีทั้งสีขาว สีดำ สีน้ำตาล สีกรม แล้วก็มีโบเด็กนะคะ โบเด็ก อันนี้สีดำ อันนี้สีขาว อันนี้สีกรม อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้จะเป็นกิฟต์นะคะ ได้4ตัว20บาทนะคะ มีสีน้ำเงิน สีกรม สีขาว สีดำค่ะ แผงละ20นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ กิฟเข้าใหม่ กิฟหนีบผมนะคะ 20 บาทเนี่ยค่ะ ตอนนี้อันนี้กิฟกำมะหยี่นะคะ กิฟอันนี้ก็มีเนี่ยค่ะ แล้วก็มียางมัดผมนะคะ ค่ะพวกนี้จะเป็นตัวละ13ตัว20นะคะ แต่ถ้ามีกากเพชรแบบเนี้ยตัวละ10บาท อันนี้จะไม่มีโป้นะคะ ตัวละ10บาท ถ้าอันนี้23อัน50อันนี้ก็20เฉยๆ เอาหลุด เนี่ยค่ะ แล้วก็มีริบบิ้นด้วยนะคะ ริบบิ้นดำ25หลานะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เหมาะสำหรับไปทำเอง อันนี้จะหน้าเล็กนะคะ มันจะมี3หน้านะคะ หน้าเล็ก35บาท 3ม้วน100 แล้วก็มีใหญ่ขึ้นมาก็เนี่ยค่ะ หน้านี้ โอ้ยแม่ค้าก็ลืมแล้วไม่รู้เขาเรียกอะไร 5/8 หรือเปล่านี่แหละ เนี่ยค่ะ อันนี้ขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้ขนาดเล็ก น่าจะ3/4หรือเปล่า ค่ะไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย อันนี้น่าจะ5/8 อันเนี้ยหน้าใหญ่ขึ้น 35 บาทเท่ากันหมดเลยค่ะ 3ม้วน100ค่ะพวกเนี้ย แล้วก็มีหวี10บาท อันนี้หวีสำหรับเปียผมนะคะ ก็10บาท แล้วก็มีทั้งโบแผงนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ งานไฮไลท์ของเรา 20 บาท 3 อัน 50 ค่ะ วันนี้ก็ขายดีนะคะ ออกไปเยอะเลย ใช้คนละครึ่งได้นะคะ เนี่ยเข็มกัดนะคะ กัดตัวนี้ ตัวนี้จะทนค่ะ มันก็มีหลายรูปนะคะ เนี่ยหน้าเป็นแบบนี้ก็มี แล้วแต่ชอบ เข็มกัด แล้วก็มียาง ยางก็ยังไม่ได้กรอกเยอะเลยค่ะ อันนี้คาดผมนะคะ คาดผม10บาท อันนี้ดีมาก อยากบอกว่าอันนี้ดี ที่คนเขาชอบถามหาวัยรุ่นเนี่ย มันเป็นเนื้อยางพารา10บาท เนี่ยค่ะ มันจะไม่หักง่ายนะคะ ส่วนมากก็เอาเกรดแบบผสมยางพารานะคะพลาสติกผสมยางพาราเอานิดนึงถุงสุ่มถุงสุ่มเราก็เข้าเยอะนะคะ ถุงสุ่ม20 บาท อันนี้เป็นซองสุ่ม ซองสุ่มลูกสาวเคยรีวิวไว้ละ อันนี้มาใหม่ค่ะ เป็นกล่องสุ่ม20 บาทของเยอะมากเลย ของเล่น อันนี้ตุ๊กกงตุ๊กแกโยโย่ บอลยังไม่ได้เติม อันนี้งานฮาโลวีนเหลือแค่นี้แหละ <laughs> หมดแล้วฮาโลวีนโมบาย บ๊ายบาย กลับก่อนนะ ยังเหลือเน็ตนะ เน็ตก็มาอยู่แต่ยังไม่ได้ขึ้นนะทุกคน มีเน็ตเล็กก็เน็ตใหญ่ อุ้ยลืมไป ถ้าใครอยากทำไปซื้อไปทำเอง อันนี้เส้นละ5 บาท ที่จริงมันเป็นแบบ โบผูกผมน่ะ ทุกคน อันนี้เส้นละ5 บาทนะ แล้วก็ซื้อเข็มกลัดแบบเนี้ย ไปติดได้ เข็มกลัดเนี้ยทนมาก เนี่ย 10 บาท เข็มกลัดเต้าหู้ แข็ง ถ้าเข็มกลัดแข็ง20ก็มี ไปละ บ๊ายบาย กลับบ้าน